เมื่อเหมันฤดูเวียนมาอีกครั้ง ลมเย็นๆได้พัดผ่านเข้ามาสู่สวิตเซอร์เลย ดินแดนที่ได้ขึ้นชื่อว่าสุดหนาวในสยาม สายหมอกยามเช้าของที่นี่มีให้เห็นจนชินตา แต่คงทำให้หลายคนตื่นเต้นได้ ถ้ามาเห็นเป็นครั้งแรก หลังจากที่มีการแพร่ระบาดของโรคโควิด สิบเก้า ด้วยมาตรการการป้องกันโรคที่ทุกคนต้องปฏิบัติ ทางผู้จัดงานของวัดป่าห้วยลาดจึงเห็นว่ากิจกรรมต่างๆ ควรจัดให้มีความเรียบง่าย และเผยแพร่ภาพออกไปทางสื่อออนไลน์ ให้ผู้คนที่ไม่สะดวกเดินทางมาร่วมงาน ได้ร่วมอนุโมทนาบุญตามสถานที่ที่สะดวก ส่วนผู้ที่มาร่วมงานก็จะได้ร่วมลอยกระทง และปล่อยโคมลอยอีกกว่าหมื่นดวง งานกฐินวัดป่าห้วยลาดในปีพ.ศ. สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ จัดขึ้นในช่วงสุดท้ายของฤดูกาลกฐิน คือวันที่ สิบแปด และ สิบเก้า พฤศจิกายน โดยมีกิจกรรมต่างๆ ดังนี้ วันพฤหัสบดีที่ สิบแปด พฤศจิกายน พระสงฆ์และพุทธศาสนิกชนเดินทางมาถึง โดยมีโรงทานต่างๆ พร้อมใจกันมารอต้อนรับผู้มาแสวงบุญ ระหว่างวันศรัทธาสาธุชนที่มาร่วมงาน และแวะมาเที่ยวชมวัดป่าห้วยลาด ก็ได้ร่วมทำบุญถวายผ้าไตรจีวร ปัจจัยต้นกฐินที่กองอำนวยการ และลอยกระทงบริเวณสระน้ำหน้าศาลาเฉลิมพระเกียรติตลอดทั้งวัน พอถึงเวลา สิบเก้านาฬิกา ก็เข้าสู่พิธีสวดมนต์ทำวัดเย็น ขณะที่สายลมเย็นเอื่อยๆลอยเข้าสู่ศาลาเฉลิมพระเกียรติ เหล่าญาติโยมก็พร้อมใจกันขึ้นมาร่วมสวดมนต์ อากาศเย็นอันเป็นเอกลักษณ์ของที่นี่ช่วยให้จิตใจของผู้มาแสวงบุญสงบลงได้เร็วขึ้น ในเวลาไม่นานจิตของผู้ตั้งใจปฏิบัติก็โน้มเข้าสู่สมาธิ ได้สัมผัสถึงสุขอันอิ่มเอมใจอย่างแท้จริงของชีวิต สุขนี้แม้ได้สัมผัสเพียงเสี้ยววินาที ทำได้เพียงปีละครั้ง ก็นับว่าเป็นบุญมหาศาล เมื่อพิธีสวดมนต์ทำวัดเย็นเสร็จสิ้นลง พระอาจารย์อุทัยชานุตโม หรือท่านอาจารย์ติ๊ก ได้นำพาคณะสงฆ์และญาติธรรม เข้าสู่พิธีเจริญพระพุทธมนต์ สมโภชองค์กฐิน โดยท่านเป็นประธานจุดธูปเทียนบูชาพระรัตนตรัย เสียงสวดมนต์ที่ประสานกันกึกก้อง แสดงออกถึงพลังแห่งศรัทธาที่ทุกท่านได้พร้อมใจกันมาด้วยความมุ่งมั่น พร้อมกันนั้นท่านอาจารย์ติ๊กได้อธิษฐานจิตในน้ำพระพุทธมนต์ก่อนจะนำไปประพรมให้กับญาติโยมที่มาร่วมในพิธี เสริมสร้างกำลังใจให้กับผู้ศรัทธา ยามดึกสงัดอากาศเย็นลงเรื่อยๆ พิธีเจริญพระพุทธมนต์ได้เสร็จสิ้นลง พระสงฆ์และญาติโยมออกไปผ่อนคลายอิริยาบถข้างนอกศาลาเฉลิมพระเกียรติแล้วกลับเข้ามาฟังธรรมบรรยาย สลับกับสวดมนต์ตลอดราตรี ในเวลา ยี่สิบสามนาฬิกา พระครูสถาพรธรรมโสพล หรือพระอาจารย์หมูเจ้าวาดวัดป่าห้วยลาด และวัดป่าอาจารย์มั่น อำเภอพร้าวจังหวัดเชียงใหม่ ขึ้นแสดงธรรมเป็นรูปแรก จากนั้นครูบาอาจารย์ได้ขึ้นแสดงธรรม สลับกับนำพาญาติธรรมสวดมนต์จนพ้นราตรี การได้ทำบุญใหญ่ปีละครั้ง สวดมนต์ฟังธรรมปีละหน ถือได้ว่าเป็นผู้มีบุญแล้ว เพราะไม่ใช่ทุกคนที่จะมีโอกาสทำแบบนี้ได้ ถ้าทำบุญแล้วจิตใจอิ่มเอม มีความปิติสุขไปถึงภายใน นั่นก็นับว่าคุ้มแล้ว ดังพุทธพจน์ที่ว่า การสั่งสมบุญนำสุขมาให้ เมื่อการแสดงธรรมและการสวดมนต์ตลอดราตรีสิ้นสุดลง คณะสงฆ์และศรัทธาสาธุชนก็แยกย้ายกัน เพื่อเตรียมตัวร่วมกิจกรรมตักบาตรบริเวณลานองค์อมรินทร์ด้านหน้าศาลาเฉลิมพระเกียรติ เป็นอีกเช้าที่อากาศสดใสเย็นสบายกำลังดี ทำให้ทุกคนสดชื่น แม้ว่าจะอยู่ฟังธรรมกันจนสว่าง เมื่อใกล้ถึงเวลา ศิษยานุศิษย์ก็นำข้าวเหนียวใส่ถ้วยกระดาษมารอแจกจ่ายให้กับสาธุชน เพื่อให้ทุกท่านที่มาจะได้มีโอกาสทำบุญตักบาตรร่วมกัน ซึ่งทางวัดป่าห้วยลาดปฏิบัติแบบนี้มาโดยตลอด เมื่อถึงกาลอันเหมาะสมประมาณ เจ็ดนาฬิกาสามสิบนาที เจ้าหน้าที่ได้ลั่นกลองขึ้น เพื่อเป็นสัญญาณบอกว่าคณะสงฆ์กำลังจะออกรับบิณฑบาต พุทธศาสนิกชนที่มาต่างก็จดจ่อที่จะได้พบและทำบุญกับพระสงฆ์กว่าร้อยรูป ซึ่งต่างก็เป็นพระผู้มีวัตรปฏิบัติอันน่าเลื่อมใส สองปีแล้วที่งานกฐินถูกจัดขึ้นอย่างเรียบง่าย แต่ก็เป็นความเรียบง่ายที่มอบความอิ่มบุญให้แก่ทุกท่านที่มาร่วมงาน รอยยิ้มเล็กๆที่เกิดจากความปิติภายในใจ บ่งบอกได้ถึงความสุขที่ไม่มีทรัพย์ใดในโลกบันดาลให้ได้ แม้จะเป็นช่วงเวลาอันน้อยนิด แต่เมื่อใดที่นึกถึงก็เกิดสุขขึ้นมาได้ตลอด สิ่งนี้จึงเรียกว่าบุญนั่นเอง พอพระสงฆ์บิณฑบาตจนสุดแถวแล้ว ท่านก็ขึ้นไปรอรับถวายภัตตาหารบนศาลาเฉลิมพระเกียรติ โดยก่อนจะขึ้นไปก็มีศิษยานุศิษย์และศรัทธาสาธุชน คอยล้างเท้าและเช็ดเท้าให้พระสงฆ์ด้วยศรัทธาและประเพณีที่สืบต่อกันมาอย่างยาวนาน ก่อนจะฉันภัตตาหาร ท่านอาจารย์ติ๊กได้บรรยายธรรมสั้นๆแก่ผู้มาแสวงบุญ
เราปฏิบัติกันนี่นั่นแหละพุทธเจ้าสอนเรามาสองพัน สองพันกว่าปีแล้ว หายใจเข้าพุทหายใจออกโธพุทโธนี่นอนลงไปแล้วพุทโธพุทโธ หายใจเข้าหายใจออก มีอาการเหมือนใจจะขาด นะ แล้วก็หลับไป อันนี้เป็นอาการของสมาธิเราอย่าไปกลัวตาย นะใครที่มีอาการอย่างนั้น ให้กำหนด นะ ปล่อยวางไปเลย กำหนดรู้ นะไม่ตายหรอก นะ อาการอย่างนั้นเป็นอาการที่จิตละเอียด จิตเริ่มละเอียด ถ้าเราไปใส่ใจไป เราไปกระตุกมันไว้เนี่ย จิตมันจะรวม จิตมันจะหลงแล้ว เราไปกระตุกมันไว้ มันก็เลยหยาบขึ้นมา นี่จิตของเราก็เลยไม่ก้าวหน้า
หลังจากนั้นพระสงฆ์ให้พรแก่ญาติโยม แล้วญาติโยมก็ลงมารับประทานอาหารร่วมกันณโรงทานต่างๆ ที่มาออกร้านเป็นประจำทุกปี เวลา สิบนาฬิกา สาธุชนทุกท่านพร้อมใจกันตั้งขบวนแห่ผ้ากฐิน รอบศาลาเฉลิมพระเกียรติ กิจกรรมเรียบง่ายแต่เต็มไปด้วยความสนุกสนานครึกครื้น ตามวัฒนธรรมท้องถิ่นที่หลากหลายวัฒนธรรมมารวมกันได้อย่างลงตัว ขบวนแห่ผ้ากฐินมีทุกเพศทุกวัยทุกสาขาอาชีพ รวมถึงหน่วยงานของรัฐและเอกชนที่มาร่วมพิธีและคอยอำนวยความสะดวกตลอดงาน ผ้ากฐินถูกแห่ขึ้นทางประตูหน้าของศาลาเฉลิมพระเกียรติ รอจนทุกฝ่ายพร้อมแล้วก็เข้าสู่พิธีสงฆ์ ประธานฝ่ายฆราวาสคุณชนิดนันท์จันเจ้าฉาย จุดธูปเทียนบูชาพระรัตนตรัย ต่อจากนั้นญาติโยมร่วมกันกล่าวคำถวายผ้ากฐิน นำโดยคุณดนัยจันเจ้าฉาย มูลนิธิธรรมดี เมื่อกล่าวคำถวายเสร็จ ประธานฝ่ายฆราวาสได้นำผ้ากฐินเข้าถวายพระสงฆ์ จากนั้นให้สาธุชนที่มีผ้ากฐินทุกท่านนำผ้ากฐินเข้ามาถวายพร้อมกัน เพื่อให้พระสงฆ์อุปโลกกฐิน พระสงฆ์ทำพิธีอุปโลกกฐิน เมื่อเสร็จพิธีคุณชนิดนันท์จันเจ้าฉายได้นำพระพุทธรูปทองคำปางห้ามพยาธิเข้าถวายท่านอาจารย์ติ๊ก สิ้นสุดพิธีถวายผ้ากฐิน ท่านอาจารย์ติ๊กได้ประกาศยอดปัจจัยกฐินที่นับได้ในงาน เป็นเงิน หนึ่งล้านเก้าแสนห้าหมื่นเจ็ดพันสามร้อยหกสิบสาม บาท และรวมยอดปัจจัยกฐินทั้งสิ้น สามล้านหกแสนห้าหมื่นหนึ่งพันหนึ่งร้อยแปดสิบห้า บาท เป็นปัจจัยจากมูลนิธิธรรมดี หนึ่งล้านบาท พระสงฆ์ประพรมนามพระพุทธมนต์และให้พรแก่ญาติโยม ก่อนจะแยกย้ายกันไปพักผ่อน เตรียมตัวมาร่วมกิจกรรมลอยกระทง และปล่อยโคมลอยกว่า หนึ่งหมื่น ดวงในตอนเย็น ในเวลา สิบเจ็ดนาฬิกา พุทธศาสนิกชนทยอยกันมาเรื่อยๆ อากาศเย็นๆกับแสงเทียนอุ่นๆบนกระทง ดูจะเป็นภาพที่สวยงาม และเป็นความรู้สึกที่น่าจดจำ คุณชนิดนันท์ คุณดนัย จันเจ้าฉาย และมูลนิธิทำดี ได้ร่วมกันอธิษฐานลอยกระทง เสร็จแล้วก็ไปปล่อยโคมลอย ร่วมกับพุทธศาสนิกชนที่มาร่วมงานกันอย่างคึกคัก แสงไฟนับหมื่นปะปนไปกับแสงของหมู่ดาวนับล้านดวง แม้จะเป็นคืนที่จันทร์ส่องแสงสุกสว่างกว่าทุกๆคืน ก็ไม่ได้ทำให้แสงของโคมลอยและดวงดาราดับแสงลงได้เลย
เอ่อเมื่อสักครู่คณะเราได้มีโอกาสได้ลอยกระทงที่ทางวัดจัดเตรียมไว้ให้ครับก็ได้มีโอกาสได้ขอขมาพระแม่คงคาแล้วก็ได้ขอน้อมบุญที่เราได้ทำมาทั้งหลายเนี่ยให้พระแม่คงคาและพระแม่ธรณีฝากไปให้กับญาติโกโหติกาของเราไม่ว่าจะอยู่ในภพภูมิใดก็ตามและขอให้ตราบใดที่เรายังมีธาตุสี่ขันธ์ห้าคือการเป็นมนุษย์นะครับก็ขอให้เราได้มีชีวิตของการเป็นมนุษย์ที่เป็นประโยชน์มีมีมีความสุขนะครับแล้วก็ได้เดินตามรอยพระพุทธเจ้าครับที่ทุกคนประทับใจฮือฮากันมากเลยเพราะว่าหลายคนก็ยังไม่เคยมีโอกาสได้ปล่อยโคมแล้วทางวัดก็เตรียมไว้เยอะมากๆเลยคณะเรามาก็ประมาณเจ็ดสิบคนแต่รู้สึกว่าบางคนได้ได้ปล่อยมากกว่าสอง สองอันแล้วก็มันก็เป็นบรรยากาศของความสนุกสนานแล้วก็เป็นความสุขด้วยครับเราก็มีความประทับใจมากๆเพราะว่าได้มีโอกาสได้ใส่บาตรพ่อแม่ครูอาจารย์สายวัดป่านะฮะร้อยกว่ารูปในคณะเราบางท่านเนี่ยน้ำตาไหลเลยครับหลวงปู่ติ๊กก็บอกว่าใครอยากจะร้องไห้ก็ให้ร้อง <laughs> ก็บางคนเขาก็แบบเขาเขาปลื้มใจตั้งแต่ตอนใส่บาตรแล้วเขาก็น้ำตาไหลออกมาครับหลายคนก็บอกว่าอยากจะกลับมาอีกขอขอบคุณเจ้าหน้าที่ทุกท่านของทางวัดป่าห้วยลาดนะครับแล้วก็อาสาสมัครแล้วก็ที่สำคัญก็จะเป็นคณะสงฆ์ประเพณีการลอยกระทงเนี่ยต้องบอกว่าเป็นวัฒนธรรมที่โดดเด่นของชาติไทยจนกระทั่งว่าชาติอื่นยังต้องเลียนแบบเราทุกคนเนี่ยถือว่าเป็นคนที่โชคดีมากที่สุดในโลกครับที่เราได้เกิดมาเป็นคนไทยได้เป็นชาวพุทธเราก็โชคดีมากที่มีท่านพระอาจารย์อุทัยชานุตโมแล้วก็ครูบาอาจารย์อื่นๆนะที่ท่านยังสืบสายนะครับปฏิปทาที่งดงามที่มั่นคงคำสอนของพระเจ้าเนี่ยเป็นสมบัติที่ล้ำค่าที่สุดแล้วก็ขอให้พวกเราทุกคนเนี่ยมีกำลังใจที่เข้มแข็งครับที่จะสามารถมีสติปัญญาที่จะฝ่าฟันวิกฤตต่างๆไปได้ไม่ใช่แค่โควิดนี้เท่านั้นก็หวังว่าจะได้มีโอกาสได้พบกับทุกท่านในโอกาสต่อไปในงานต่อไปนะครับโชคดีทุกท่านครับสวัสดีครับ
กิจกรรมลอยกระทงและปล่อยโคมลอย ถูกจัดขึ้นเป็นปีที่สองในงานกฐินของวัดป่าห้วยลาด และจะจัดแบบนี้ในทุกๆปี จึงขอเชิญชวนพุทธศาสนิกชนทุกท่านที่อยากร่วมสัมผัสประสบการณ์อันงดงาม ท่ามกลางลมหนาว ได้ทั้งบุญและความสนุกสนาน สามารถเดินทางมาร่วมงานกฐินของวัดป่าห้วยลาด ได้โดยติดตามข่าวสารต่างๆ ผ่านทางเพจ เฟซบุ๊ก ของวัดป่าห้วยลาด หรือจะมาเที่ยวชมกราบไหว้สักการะสิ่งศักดิ์สิทธิ์ได้ตลอดทั้งปี ที่วัดป่าห้วยลาด ตำบลสานตม อำเภอภูเรือ จังหวัดเลย
ตั้งทีมกันมาครับชื่อทีมศรัทธาบารมีนะครับเรามาออกโรงทานกันสมโภชกฐินเนี่ยปกติเนี่ยก็จะมีแค่ว่าสวดแล้วก็สมโภชกฐินนิดนึงแล้วก็จบ แต่ที่นี่ไม่ จะทำทั้งคืน จะมีการสวดมนต์แล้วก็ฟังธรรมนะครับการแสดงธรรมจบที่ตอนตีสี่ แล้วก็มาทำวัดเช้านะครับอีกสองชั่วโมงหกโมงเช้าก็ลงมาหลวงปู่ทำน้ำมนต์ให้ล้างหน้าเลยมาแล้วมีความสุขนะครับได้ทำบุญนะครับแล้วก็ได้สนุกชื่นใจที่ว่าได้มาช่วยงานหรือว่าได้ทำบุญวันนี้ผมก็ชวนเพื่อนๆนะครับเพื่อนที่อยู่ที่เลยนะครับไม่เจอกันประมาณยี่สิบปีเลยมาออกโรงทานกันแล้วมาถวายผ้ากฐินกันเพอร์เฟกต์มากเลยไม่เคยเจอเจอกันก็ได้ทำบุญทำบุญใหญ่ด้วยนะครับเป็นมหากุศลนะครับผมขอให้คนที่ follow แล้วก็ติดตามเพจป่าห้วยลาดนะครับมีสุขภาพแข็งแรงนะครับแล้วก็ขอให้มีอายุวรรณะสุขะพละนะครับสมบูรณ์ในโภคทรัพย์และบริวารนะครับสวัสดีครับ
ก่อนจากกันขอเชิญชวนพุทธศาสนิกชนทุกท่านร่วมงานบุญสวดมนต์ข้ามปีในงานปีใหม่ของวัดป่าห้วยลาดวันที่ สามสิบเอ็ด ธันวาคม พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ถึงวันที่ หนึ่ง มกราคม พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ขออนุโมทนาบุญกับศรัทธาสาธุชนทุกท่านมาณโอกาสนี้ สาธุ สาธุ สาธุ